ชาชน ประชาชนจะไปเฉี่ยวชนกับรถของประชาชนหรือไปมีปัญหากับรถของประชาชนแล้วทำให้เสียหาย ประชาชนจะฟ้องเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยที่หน่วยงานไม่ได้ ต้องฟ้องส่วนตัวค่ะเขาเรียกละเมิดทางแพ่งเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่ง ที่ศาลแพ่งค่ะ ถึงแม้คนนั้นจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ขณะที่เกิดความเสียหายนั้นไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เขาไปเรื่องส่วนตัวเขาทำเรื่องส่วนตัวเขา ก็ต้องเรียกร้องทางแพ่งค่ะฟ้องศาลแพ่งค่ะต้องให้ทนายแก้ต่างชัดเจนไหมคะชัดเจนไหมชัดเจนเขียนว่าชัดเจนมาค่ะก่อนที่จะขึ้นหัวข้อต่อไปสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องชัดเจนเขียนว่าชัดเจนมาค่ะเข้าใจไหมเข้าใจไหม แยกสิทธิ์ได้นะใช้สิทธิ์ได้นะระหว่างละเมิดทางแพ่งกับละเมิดทางปกครองนะชัดเจนนะถ้าเป็นละเมิดทางแพ่งจะเป็นใช้สิทธิ์ศาลไหนถ้าเป็นละเมิดทางปกครองจะใช้สิทธิ์ศาลไหนนะละเมิดทางแพ่งนี่ต้องให้ทนายแก้ต่างนะถ้าละเมิดทางปกครองไม่ต้องให้ทนายแก้ต่างนะชัดเจนค่ะชัดเจนคุณแม่ร่างเลยบอกชัดเจนเพราะฉะนั้นแยกส่วนให้ถูกการใช้อำนาจผิดศาลศาลศาลส่งคืนอย่างที่อาจารย์บอกไปหลายๆคดีค่ะหลายๆคดีที่ เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกิดปฏิบัติหน้าที่แล้วเขาเขาฟ้องมันมีทั้งคดีคาบเกี่ยวระหว่างคดีอาญาสมมติคดีอุบัติเหตุมีคดีหลายคดีที่ตำรวจขับรถแล้วไปชนคุณหมออันนั้นก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่ตำรวจก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐคุณหมอก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเหมือนกันแล้วก็ไปฟ้องมีคดีอาญาแล้วก็พ่วงกับ ละเมิดเรียกร้องค่าเสียหายก็จะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นต้องดูศาลให้ถูกว่าถ้าคดีอาญาก็ส่วนคดีอาญาไปแต่ถ้าละเมิด ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายซึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยเราก็ต้องดูว่าตำรวจคนนั้นน่ะตำรวจที่เฉี่ยวชนคุณหมอน่ะปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าถ้าปฏิบัติหน้าที่เขาก็ต้องไปดำเนินการที่หน่วยงานที่เขาสังกัดแล้วเขาไปไล่เบี้ยกันเองถามว่าหน่วยงานจะไล่เบี้ยจากเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ทำให้เกิดความละเมิดจะไล่เบี้ยยังไงไล่เบี้ยถ้าเขาประมาทเลินเล่อร้ายแรงถ้าเขาประมาทเลินเล่อร้ายแรงถึงจะไล่เบี้ยไล่เบี้ยตามสัดส่วนอีกไม่ใช่ไล่เบี้ยทั้งหมดนะคะอันนั้นคือหลักการนะสวัสดีค่ะเอาคุณเอื้อมพรบอกชัดเจนค่ะชัดเจนใช้สิทธิ์กันได้นะหัวใจสำคัญเวลาอาจารย์สอนเนี่ย ให้ประชาชนได้รู้ว่าจะใช้สิทธิ์ศาลไหนจะใช้สิทธิ์แบบไหน ถ้าใช้สิทธิ์ได้ชัดเจนค่ะชัดเจนทีนี้อาจารย์จะยกตัวอย่าง คดีแพ่งแบบเรื่องแพ่งเรื่องละเมิดทางแพ่งชัดเจนอีกคดีหนึ่งค่ะคดีที่ผับระเบิดได้ยินไหมได้ยินข่าวผับระเบิดที่ชลบุรีอ่ะ อันนั้นอ่ะทางแพ่งล้วนๆเลยทางแพ่งล้วนๆเลยเพราะว่าเขาเป็นเอกชนเป็นเจ้าของผับสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้อง